Like Nastya.
ว้าว
เย้
หืม ช่วยได้หรือเปล่าฮะ รอแป๊บ
Cuckoo.
จ๊ะเอ๋นี่พ่อเอง
เฮ้ยหายเฉยเลย เย้
เจ๋ง อ่าว้าว
ฮะรอแป๊บค่ะพ่อ ว้าเป็นไงบ้างตกใจไหมคะ
เออเออ
ฮ่าช่วยด้วยช่วยด้วยหนูถูกจับตัวพ่อคะช่วยหนูด้วยเร็วๆพ่อคะช่วยหนูด้วยมันเราจะจับตัวหนูไป ไปฉันไปนะพ่อคะช่วยหนูด้วยแม่มดจะจับตัวหนูไปไหนไม่รู้ ตกใจหรือยังคะพ่อ
เออเออ
ว้าว
ฮ่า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 
โอ้
ฮ่า เอ้ย
อะไรกันยังไม่น่ากลัวอีกเหรอ
เออเออเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อต้องกลัวแล้วแหละ พ่อคะ หนูเอง
โอ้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  โอ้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 โอ
พ่อ้จะหนีไปไหนหนูเอง พ่อไม่ต้องหนีนี่หนูเอง บอกแล้วว่าหนูเอง
โอ้โอ้โอ้ หายสะอึกแล้ว
Next video.
วันนี้จะเป็นเด็กดี ช็อกโกแลต แปรงฟันหน่อย อือฮึ ขอบคุณ ต้องทำความดีอีก ภาษาจีน 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
Yay! Ooh!
บทเรียนต่อไป ภาษาสเปน Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez ฮ่า ดอกไม้น้ำตาล เอาไปให้พ่อดูดีกว่า
โอ้ว้าว <gasps> ลูกกวาดพ่ออยากได้
ไม่อะนี่ของหนู มันหายไปไหนอะ ไม่มี พ่ออ้าปากเลย ไม่มี โอเค ขนมของฉัน
<gasps> พ่อชอบช็อกโกแลต ขอบ้างได้ไหม
ไม่ได้ของหนู ฮะขนมหนูไปไหน อืม อืมอืมอืม ขนมฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น ขนมหายไปไหนหมด ไม่มี ไม่มี เอ้ยไอ้ เฮ้ย อืม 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 ฮะ พ่อเหรอ
อืม น่ากินมาก
นั่นของหนู
ไม่ไม่ไม่
อะไรกัน
ลูกต้องแบ่งปัน นี่สำหรับเด็กดีเท่านั้น
โอเคเดี๋ยวต่อไปหนูจะแบ่งให้นะ
โอเค อันนี้ให้ลูก
เย้
โอ้ ได้เวลาอาบน้ำแล้ว
เอาไปซักดีกว่า
กลิ่นอะไรนะ
ต้องเอาไปอาบน้ำ
เราจะต้องอาบน้ำมัน
ต้องคลุมอันนี้เอาไว้
ดีขึ้นเยอะเลย ใส่โฟมนิดหน่อย โอ้ อีกแป๊บหนึ่งนะ เธอสวยมากๆเลยล่ะ เหมียว ต่อไปก็ใส่ชุด
สวยมากเลย
สะอาดมากๆ
สะอาด ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
ลาลา อะเอาพ่อคะ
มีอะไรเกิดอะไรขึ้นฮะ <gasps>
เตียงพังค่ะพ่อ
เราจะซ่อมเดี๋ยวนี้แหละ พร้อมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเคราตรีสวัสดิ์นะ ฝันดีนะ
เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย ฮ่า
ลูกรักเกิดอะไรขึ้นฮะ
พ่อคะไม่รู้ตัวอะไรเต็มเลยอยู่ใต้ผ้าห่มหนูกลัว
ดูสิไม่เห็นจะมีอะไรเลย
สงสัยหนูจะฝันค่ะ
อาจจะไปนอนได้แล้วนะ พ่อจะไม่ปิดไฟแล้วกันนะ
พ่อคะหนูตกเตียง
ลูกรักเกิดอะไรขึ้นฮะ
หนูตกเตียง
โอ้เด็กน้อยลุกขึ้นนาสยานอนลง
พ่อคะ
เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะฮะ
พ่อคะหนูอยากได้เตียงใหม่ปัญหาเยอะมากเลยเตียงนี้มันเก่ามากแล้วค่ะ
ได้เดี๋ยวพ่อโทรหาเพื่อนนะฮัลโหลเอาเตียงมาส่งหน่อยครับ
เอาเตียงแบบที่มันน่ารักน่ารักอะค่ะหนูรอเตียงอยู่ที่บ้านนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย มาแล้วเหรอ
มาถึงแล้ว เอาไปลูกสั่งอะไรน่ะ
ฮะ นี่อะไรเนี่ย
เตียงอยู่นี่แล้วนอนซะ
ลองดูค่ะพ่อ ไม่ได้มันเล็กเกินไป พ่อสั่งเตียงอันใหม่ให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องการเตียงสำหรับลูกสาวของผมครับ โอ้ มีล้อด้วย
แข็งแรงสุดๆเลย เหนื่อยจังหนูขอนั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวพ่อนอนข้างลูกละกัน
อะไรอะอะไร เจ้าหมาน้อย นี่มันน่ารักมากๆเลยค่ะ อะไรเนี่ย ของขวัญอีกอันเหรอเนี่ย พ่อคะพ่อคะตื่นมาดูนี่สิเตียงหนูมีเวทมนต์ค่ะ
<gasps> พ่อมาแล้ว
ดูนี่
<gasps> ว้าว
ใช่ อยากได้อีก
มันเรืองแสงอีกแล้ว
ได้แล้ว
โอ้ ทำอีก ทำอีก มีของขวัญออกมาเยอะเลย มันพังอีกแล้ว
ฮ่า ฮ่า
โอ้โอ้
เออ
บายบาย
bye bye
Next video. Like Nastya.
ลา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  อ่าฮะ อา อา ฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก ฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก
อืม อื
ฉันเป็นนางเงือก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 
ม โอ้ ฮะ โอเค
ฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก
ฮึ
ฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก ฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก เป็นนางเงือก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  อะไรเนี่ยเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือกฉันเป็นนางเงือก นางเงือก เป็นนางเงือก เป็นนางเงือก
นั่นเสียงอะไรน่ะ นี่มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
เป็นนางเงือก
ไม่ ลูกเล่นอันนี้ในบ้านไม่ได้นะ <gasps> นาสยา เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
เป็นนางเงือก
นางเงือกเหรอ รอดูแล้วกัน
เป็นนางเงือก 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 น้ำ น้ำ อ๋อ น้ำ
<gasps> โอ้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 ฉันว่ายน้ำไม่เป็น <gasps> นาสยาตื่นเร็ว นาสยาตื่นเร็ว นาสยา เกิดอะไรขึ้นกันฮะนาสยา
มานี่จะให้ดูอะไร มานี่ค่ะ
นั่นอะไรนะ
มาดูนี่ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
เพราะว่าปลามันกัดหนู
โอเคแต่ปลามันไม่กัดนะดูสิ
อย่า
โอ้ ฉันเป็นนางเงือก ฉันเป็นนางเงือก
บอกแล้ว
ฉันเป็นนางเงือก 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 ฉันเป็นนางเงือก
<sighs>